ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ อนุวัฒน์วีเคกองยังครับ
ครับวันนี้โชว์พิกาด
ร้อยสิบแปดครับ
ต่อน้ำหนักให้กับ
เพชรทวีศักดิ์
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ต่อให้กี่ปอนด์
ปอนด์หนึ่งครับ
ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
เราคุมมากี่โลละ
สามสี่โลครับ
สามสี่โลนะวันนี้มาเกินเท่าไหร่
เกินจุดห้า
จุดห้านะโอ้ก็ยังไม่ตึงนะร้อยสิบแปดหรือว่าตึงแล้ว
ครับ ใช่ ยังยังร้อย
ทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่
สิบเจ็ดยังได้อยู่
สิบเจ็ดยังพอไหวนะ วันนี้ต่อยบ่ายนะ
ครับ
เจอกับ
เพชรทวีศักดิ์ครับ
ก็เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เขาก็มวยฝีมือครับ
เออ แล้วเราแก้ไงดีวันนี้เจอมวยยาวกว่าแบบนี้
มี ก็น่าจะมีเตะขาอะไรกันนะ
เออก็มีลูกหนักขู่ไป ซ้อมอยู่ที่
ใช่ครับ สิงห์ปาตองครับ
ก็ซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ร่วมเดือนครับ
ลมเดือนเลยโอ้เขาฟังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ก็มีเพชรไปรินปานเทพ
ครับ
หลายหลายๆคนครับ
อ่าก็ช่วยกันนะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเราชนะใครมา
ชนะน็อกยอดกตัญญูครับ
ยกไหนครับ
ยกสามครับ
น็อกด้วยอะไรวันนั้น
เตะขาแล้วก็ฟันศอกครับ
เอ้ยวันนี้มีหรือเปล่า
น่าจะมีครับ
เอาโอเค อ่ะอายุไหนแล้วครับ
ยี่มา
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่า
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับต้นไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยสิบเก้าครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งครับ
ก็เกินไปจุดหนึ่งนะไม่น่ามีปัญหาน้ำหนักนี้ต้องคุมกี่โล
ครับผม ครับ ก็คุมมาห้าโลครับไฟต์นี้
ห้ากิโลนะ ก็เริ่มตึงแล้วไหม
ถึงแล้วไฟต์นี้
เออแต่วันนี้ก็ทำได้
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ซ้อมรวมๆแล้วกี่วัน
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นะ คุมน้ำหนักอีกกี่วัน
คุมหนักประมาณสามวันครับ
ก็เรื่อยๆนะ วันนี้เจอกับ
ครับ ที่อนุวัฒน์ครับ
เคยเจอกับพี่เขาไหม
ไม่เคยครับ
เขาเก๋าเลยวางเกมวางแผนไงดี
ครับก็ ก็ตามสไตล์ครับไปเรื่อยครับดูดูบนเวทีครับ
ตามสไตล์ไปเรื่อยนะ เออ แล้วเราชนะติดต่อมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์แล้วนะ ความมั่นใจกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
เจอทรงนี้ไม่กลัว
ครับ
แลกได้ทั้งวัน
ครับผม
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
ผลจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ